สวัสดีค่ะ นางสาวธนิดา นาคาธร ตำแหน่งหัวหน้าแผนกแม่บ้าน หน้าที่ของหัวหน้าแผนกแม่บ้าน คือ 1. ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของพนักงานภายในแผนก 2. ดูแลความเป็นระเบียบและการเก็บรักษาอุปกรณ์ต่างๆ 3. จัดประชุมพนักงานในแผนกเป็นประจำ 4. ประสานงานระหว่างแผนกต่างๆ
สวัสดีค่ะ นางสาววรรณวิภา ดวงมาน ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าแผนกแม่บ้าน หน้าที่ของผู้ช่วยหัวหน้าแผนกแม่บ้านนะคะ 1. จัดทำตารางการปฏิบัติงานประจำของพนักงาน 2. มอบหมายงานให้พนักงานในแผนกแม่บ้านตามที่ระบุ 3. ตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยและความสะอาดในบริเวณต่างๆ 4. รับฟังปัญหาจากหัวหน้างานและพนักงานฝ่ายต่างๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวราภาดียิ่ง ตำแหน่งผู้จัดการแผนกซักรีด หน้าที่ของผู้จัดการแผนกซักรีด ดูแลทำความสะอาดซักรีดผ้าของแขกและผ้าที่ใช้ในโรงแรม รับผิดชอบในการจัดการแก้ไขปัญหาหากเกิดกรณีมีการตำหนิจากแขก จัดตารางทำงานของพนักงานในห้องซักรีด
สวัสดีค่ะ นางสาวธนิดา นาคาธร ตำแหน่งหัวหน้าประจำชั้น หน้าที่ของหัวหน้าประจำชั้น คือ 1. แจกจ่ายงานและกุญแจห้องพักของแต่ละวันให้กับพนักงาน 2. ตรวจความสะอาดและความเรียบร้อยของพนักงานทำความสะอาด 3. ตรวจดูของใช้ต่างๆ ที่จำเป็นว่ามีครบถ้วนหรือเพียงพอหรือไม่
สวัสดีค่ะ นางสาววิภา ดวงมาน ตำแหน่งหัวหน้าพนักงานต้นห้อง หน้าที่ของหัวหน้าพนักงานต้นห้องนะคะ 1. อำนวยความสะอาดในด้านธุรกิจให้แก่แขกพิเศษ เช่น จัดการเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบิน ติดต่อนัดหมายทางโทรศัพท์ 2. อำนวยความสะดวกในด้านส่วนตัวให้แก่แขกพิเศษ เช่น การจัดกระเป๋า การเสิร์ฟเครื่องดื่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรประภาดียิ่ง ตำแหน่งหัวหน้าบริเวณสาธารณะ หน้าที่ของหัวหน้าบริเวณสาธารณะ จัดเตรียมตารางการทำงานของพนักงานทำความสะอาดบริเวณสาธารณะ ทั้งหน้าที่สำหรับงานประจำวัน และหน้าที่ที่จะต้องทำตามระยะเวลาที่กำหนด เป็นผู้กำหนดแผนการทำความสะอาดครั้งใหญ่ของสิ่งต่างๆ เช่น พรม ม่าน งานไม้ พร้อมทั้งซ่อมแซมส่วนอื่นๆ ที่ชำรุดเสียหาย
นางสาวพิมพ์ชนก นาคสาสั้น ตำแหน่ง หัวหน้าห้องผ้า หน้าที่ของหัวหน้าห้องผ้า คือ รับผิดชอบการจัดเก็บและซ่อมแซมผ้าต่างๆ ในห้องผ้า และเป็นผู้ออกแบบ ดัดแปลงทำผ้าที่เสียให้เป็นผ้าที่ดี นางสาวพิมพ์ชนก นาคสาสั้น ตำแหน่ง หัวหน้าห้องดอกไม้ หน้าที่ของหัวหน้าห้องดอกไม้ คือ พิจารณาดอกไม้สำหรับงานแต่ละงานว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ให้คำแนะนำและปรึกษาหารือกับเจ้าของงาน เมื่อต้องการดอกไม้พิเศษ จัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายของดอกไม้